เอาเริ่ม
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปากกฐินสาย3นะครับเป็นเหลี่ยม2-2นะครับเจ้าจอนน้อยจับคู่กับเจ้าแซก ฝั่งนู้นเป็นตะกร้อเดินสาย ทีมงาน2เกอเดินสายนะครับเจ้าโก้กับเจ้าเตยนะครับ ในเหลี่ยมข้ามหลังเท้านะครับข้ามฟรีนะครับหลังเท้า ตัวรับ ตัวยกยืนได้รับยืนรับได้คนเดียวนะครับเจ้าจอนน้อยกับ เจ้าโก้ยืนรับเท่านั้นนะครับแล้วก็ยกให้เจ้าแซก กับน้องเตย เอาแล้วครับ ขึ้นนำแล้วครับ นะท็อป 1-0นะครับ เอา 2-0แล้วครับตอนนี้โดนจอนน้อยเสิร์ฟไป2แต้ม แต่ก็ไฮไลท์มัน ตามเสื้อทั้งหลังเสื้อ ถ้าพิมพ์ไม่ขึ้นไม่หมดมันไม่ขึ้นนะ
ถ่ายรูปด้วยอะไรกัน
แต่ก็ไฮไลท์มันแอดมินบัวขาว79อ่ะ เอาแล้วครับเจ้าแซกปักเข้าให้โอ้โหอย่างลงนะครับ เจ้า เสิร์ฟออก ไม่ใช่คนไลฟ์สดพูดได้ที่ไหนเรา เอาละครับเปิดหนึ่งเอายกเจ้าแซกว่าไงปักเข้าให้โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับช่วงตะวันค่อยๆ เย็นๆนะครับ สนามนี้เป็นสนามในป่ากฐินนะครับไม่มีไฟนะครับ มืดมาก็เลิกเตะนะครับอยู่ใกล้บ้าน คนที่พักอาศัยด้วยนะครับเราเตะได้เฉพาะกลางวันนะครับ เอาเสือไป เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเข้าให้เหมือนกันโอ้โห ฝั่งนู้นเป็นเจ้าโก้กับเจ้าเตยนะครับ สองเกอเดินสายฝั่งนี้เป็นเจ้าแซกกับเจ้าจอนน้อย ในเหลี่ยมเสิร์ฟหลังเท้าล่างข้ามฟรีนะครับ ข้ามฟรีเฉพาะเจ้าแซกกับเจ้าเตย
หลังเท้าล้วน หลังเท้าล้วน
เสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับแต่ข้ามหลังเท้าเท่านั้น ตัวข้าม แลกข้ามกันนะครับเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งเจ้าโก้ยกขึ้นมาเอาเจ้าเตยมาเตะจากท้ายคอร์ต เอาแล้วเล่นเองนะครับตอนนี้เอาปักเขาให้เปิดเรียบร้อยโอ้โห
หลังเท้าล้วนครับหลังเท้าล้วนแต่เสิร์ฟหลังเท้าล่าง
เสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับ
หลังเท้าล้วน
รับเฉพาะหลังเท้านะครับ เจ้าโก้จับจอนน้อยนะครับรับ ยกนะครับ2-0โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเสิร์ฟออกนะครับ
ดูจ้างไว้ยกแปร
2-0เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอา เปิดเจ้าจอนยกเข้าไปเจ้าแซก เอาหยอดไปโอ้โหแก้ไขดีนะครับเจ้าแซก
เฮ้ยไปน้องมีไปชวนแซกคุยดิแซกเจอเมื่อกี้ เจอติดเจ้า ทำไปแซกทำไป
เอาแล้วครับ เราอยู่กันที่สนามป่ากฐินสาย3นะครับแถวพุทธมณฑลสาย3นะครับ จัดโดยทีมงานพี่เก๋สุรินทร์นะครับแล้วก็ป๋าดุลนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนสนามป่ากฐินสาย3ครั้งแรกนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเตยเตะเรียบร้อยโอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ0-4เจ้าโกะเสิร์ฟมาเจ้าจอนเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้โอ้โห4-0เอาเสิร์ฟไปโอ้โห เอายกเข้ามาเจ้าเตยปักเหมือนกันโอ้โหยังเอาตัวรอดได้อยู่0-4เจ้าเกอะเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าแซก เอายังเอาตัวรอดได้นะครับเจ้าแซกเตะแค่ประคองไปก่อน
เดินไปเมื่อกี้มันก็เตะสาด
4-0จอนน้อยเสิร์ฟไปเจ้าโก้เปิดหนึ่งเจ้าโก้ยกเข้ามาเจ้าเตยปักเข้าให้โอ้โห
เมื่อยนะเตยเนาะกระเตียงอยู่เนาะ
แค่เข้าไปในกลุ่มนี้แน่
แล้วบินบัวขาว
กลุ่มคนรักตะกร้อนี่ เอามาเป็นสมาชิกก่อนเดี๋ยวสิกดรับ
พอไปแล้วนะครับแช่แล้วพ่อม บ่รับก็สร้างเยอะเหรอ
นี่พี่หมอที่ล่ะ
เอาจับบอลปักเข้าให้เนี่ยสไตล์เขา เฮ้ยประธานแต่งตัวหล่อเลยเว้ย
เอาละครับทักทายพี่ยาวสุราษฎร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับป่านะครับป่าอยู่ที่สนามป่ากฐินสาย3อยู่ตอนนี้
เอาเข้ามาเอา อะไรอยากได้ลูกเขาเลย ไม่ได้อยากได้หรอกทั้งนั้นน่ะ ไม่เหมือนกูเสียบในลูกนั่นเลย เออ คือล้มสามมันกูจะได้เจ้าอย่างนั้นนะ มันถึงเงินเลย ผมมีสนามเตะก็ไม่ได้เสียสินะ
ต้องเจอหานมังกรแล้วคู่เนี้ย
ข้ามหลังเท้าใช่ไหม
ข้ามหลังเท้าอ่ะเมื่อกี้
ฝั่งนู้น ให้แปรข้ามหลังเท้าฝั่งนี้เอาหลังเท้าเดียว อยู่เสียหนูเสียไม่ได้
ต้องเจอหานมังกรแล้วหลังเท้าเมื่อกี้
ตบยางหัวเลย
ไปสายสี่ก็ต้องข้ามหัวกับเหยาหมิงอ่ะถึงจะได้เตะอ่ะ ไอ้เหยาหมิงมันบอกอ่ะ
เดี๋ยวหนูแตะ ไม่ยังกัน เออแกล้งหัวเสียลงลูกเสีย
1-7นะครับเจ้าโกตามอยู่นะครับเอาเซิร์ฟมาจอนน้อยเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าแซกโอ้โหสะบัดข้อเท้าขวา ลงนะครับ
ยี่กูเจอผีมาลูกเนี่ย
8-1เจ้าจอนเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าเตยเตะเรียบร้อย นี่เห็นเรา เห็นเรา เอาละครับเรายังอยู่กันที่น้ำป่ากฐินสาย3นะครับตอนนี้เป็น คู่ที่ถือว่ามันระดับช่วงเย็นนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าแซกปักเขาให้เรียบร้อยดี8-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าเตยเตะเรียบร้อย ทักทายทั้ง32ท่านนะครับช่วงเย็นกันเราอยู่ที่หนามป่ากฐินนะครับ
เอาไปอีก100
ย่านพุทธมณฑลสาย3แถวโรงเรียนสารศาสตร์
ติดเลยติดโรงเรียนสาร
ติดโรงเรียนสารศาสตร์ครับอยู่ข้างกำแพงนะครับก่อนจะเข้าโรงเรียน เลยโรงเรียนมาสุดกำแพงโรงเรียนก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าครับผ่านโรงเรียนมาจะสุดโรงเรียนแล้วเป็นกำแพงโรงเรียนก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยตรงเข้ามาประมาณ200 เมตรหรือ150 เมตรสนามตะกร้อจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ติดกับหอพักนะครับ
เท่ากับพี่มาร์กอะเอาเลย
เราเตะช่วงกลางวันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าค่ำมาเราก็ไม่ทำการแข่งขันนะครับเราให้เกียรติที่พักอาศัยนะครับจะได้หลับได้นอนกันเอายกขึ้นมาเจ้าเตยว่าไงปักเขาให้มาแล้วโอ้โหมาเร็วๆครับ
กัน
ฟาวหรือไม่ฟาวนะครับนักกีฬาจับเสาหรือจะ
ไป
มันมาถึงไปไม่ความนี่เงินมึงนี่แหละ
เอา6ลองให้100นึงถ้าเบียร์ไปจะกลับแล้ว6 6 6ยัง
2-8นะครับเอาเสือมาจอนน้อยเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าแซกโอ้โหยังกระโดดข้ามไปได้ออกไม่ออกนะครับต้องดูเอาออกนะครับเอาแล้วครับ
5 ลอง 100
เจ้าโก้ไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น3-8ห่างกัน3แต้มนะครับแต่ก็เกม12ไม่มีดิวนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟ เท้าล่างนะครับ หลังเท้าล่างนะครับข้ามได้เฉพาะเจ้าแซกกับ เจ้าเตยนะครับอ่อน
เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกใหม่
ไอ้จอนน้อยนี่อยู่นครพนมใช่ปะ ใช่นะครับเจ้าต่ายนี่จอนน้อยนครพนมถูกต้องแล้วครับ
หนุ่มนานครพนม
เจ้าต่ายก็ดูแลสุขภาพด้วยครับตอนนี้ ฝากคิดถึงน้องแอนด้วย วันนี้ป๋ามาเยี่ยมเยียนสนามป่ากฐินสาย3ของป๋าดุลนะครับ แล้วก็เจ้าเก๋สุรินทร์หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ เอาจอนน้อยเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเตยปักเขาให้ใส่เน็ตเอาแล้วเตะใส่เน็ตแต่ตอนเนี้ย เอาละครับเจ้าจอนน้อยขึ้นนำแล้วครับกับเจ้าแซก
6 6 6
ทักทายเจ้าตายด้วยครับดูแลสุขภาพด้วยครับอยู่ต่างจังหวัดนะตอนเนี้ย จอนน้อยเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกล้วนมาเจ้าแซกเปิดจอนน้อยยกเข้าไปเจ้าแซกเขียว หลังเท้านะครับไม่ใช่เขียวนะครับโอ้โหกระโดดเตะหลังเท้าไปนะครับ ทักทายทั้ง30ท่านนะครับขอบคุณที่มาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆกันนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าเตยเตะแล้วเรียบร้อย4-10เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย ขอบคุณทั้ง40ท่านที่มาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันนะครับ ขอบคุณที่ช่วยแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เพจนะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ และแมตช์ ตะกร้อไฮไลท์มันนะครับเราทำการตัดต่อให้ท่านดูแน่นอนนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ถูกต้นไม้ไม่ได้นะครับ11-4เกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของเจ้าจอนน้อยกับเจ้าแซกนะครับ เอาเสือไปเจ้าโก้เปิดเอาเข้าป่ากระถินแล้วครับ จบเกมนะครับ
แก้ให้ลูกพี่ดูหน่อย
เจ้าจอนน้อยชนะไป ชนะเจ้า โก้กับเจ้าแซกไปนะครับ เจ้าจอนน้อยกับเจ้าแซกชนะเจ้าโก้กับเจ้าเตยไปนะครับที่สกอร์ 12-4นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ